นี่ เห็ดมื้อนั้นยังดอกน้อยๆอยู่ มื้อนี้ดอกใหญ่แล้วน้องบอลแล้ว เฮ็ดหยังล่ะลูก
ล้างรถให้แม่
ถือ ลุงทำโทษบ่ ลุงทำโทษเหรอลูก ล้างรถ <laughs> ลุงว่าอันรถนะกะ อันไปลองล้างรถให้แม่ดูว่าซั่น ลุงเพิ่นสอนให้เพิ่นล้างรถพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลุงสอนว่ายังไง ให้ถูยังไง
ก็ถูด้วยน้ำร้อน
ก็รู้อยู่แต่ว่าให้ถูขึ้นจังใด ลุงคือว่าเฮ็ดถูกวิธีที่ลุงสอนบ่เนี่ย
ก็ถู
มันต้องถูไปทางเดียวกันหรือเปล่า ผู้บ่าวล้างรถ วันนี้น้องบอลเป็นเด็กล้างรถ ฝึกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวได้มีใบขับขี่ มีใบขับขี่แล้วก็เดี๋ยวมีรถเป็นของเจ้าของก็สิได้เฮ็ดเป็นไงพ่อแม่พี่น้องจ๋า คุณนะ เอายืนสวยๆลูก ไม่เอาภาพนิ่งนะ เอาอันถูกระจก เออ นั่นละ เออ <laughs> มื้อนี้ผู้บ่าวเขามาล้างรถพ่อแม่พี่น้องจ๋า อากาศดีเนาะลูกมื้อนี้เนาะ เออ ถูลูก ถูแล้วก็ขอหวยแม่ย่านางเฮานำ แม่ถืกรางวัลที่ 1 <laughs> ผู้บ่าวล้างรถมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเบิ่งผู้บ่าวล้างรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหยังฮู้บ่พ่อแม่พี่น้อง พาไปเบิ่งผักกูด ผักกูดงามงามพ่อแม่พี่น้องจ๋า อัปเดตอีก เดี๋ยวอัปเดตอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะ ความสวยของอัน แล้วก็ดอกเมืองดอกไม้ของมาดามนำแหละ บ่ได้อัปเดตแต่อันลูกชายล้างรถดอกจ้ะ บ่ได้อัปเดตแต่ผู้บ่าวล้างรถเด้อ ดอกไม้นี่งามแล้ว ดอกไม้พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เอามือถือเอาก็สิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อ ดอกทิวลิปกำลังจะออก กำลังจะบาน ดอกทิวลิปนี่ ดอกอันนี้จะเขาซื้อหยังดอกเนาะลูกเนาะ เฮาบ่ฮู้นี่ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามบ่ล่ะคะ งามบ่ งามบ่ อุ้ย แม่ย่าซื้อมาให้ดูอยู่ เดี๋ยวสิเอามาปลูกอีก อันก็บ่ได้เอามาปลูกจักเทื่อแหม ว่าสิเอาอันเมือไปให้แม่ นี่จ้ะ นี่ดอกอันนี้แพทกับน้องบอลเป็นคนเอามาปลูกเด้อ อวดแล้วอวดอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ความงามเนาะ อยากอวด อยากอวด เดี๋ยวให้เบิ่งดอกไม้แล้วก็สิพาไปเบิ่งผักกูดเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยดอกไม้แม่ย่า ต้องให้ลาวเบิ่งดูๆ ลาวสิได้ดีใจ เพราะว่าลาวเป็นคนซื้อมาให้ <laughs> นี่ต้นอันนี้ก็งามค่ะ เพิ่นกำลังแตกหน่อแตกใบเนาะจ้ะเนาะ เลิศเลิศค่ะ อ้าว ล้างเข้าไปลูกหลานแม่ คนเก่ง วันหยุดต้องช่วยกัน เพิ่นสอนให้เฮ็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แพทว่าเธอสอนโลดเรื่องพวกนี้ฉันบ่รู้เรื่อง อันนี้ก็ดอกอันลิลลี่เด้อจ้ะเด้อ แม่ย่าซื้อมาให้คือกัน ดอกลิลลี่จ้ะ ดอกนี้ก็งามๆ อันนี้ดอกใบบัวบกดอก งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ ชมกันอีก ให้ชมอีกนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ให้ดูผักกูดนะจ๊ะ นี่เบิ่งผักกูดนี่ นี่เห็ดเบิ่งน้องบอลลาวเฮ็ดไว้ นี่ โตแล้วเห็ด เห็ดมื้อนั้นยังดอกน้อยๆอยู่ มื้อนี้ดอกใหญ่แล้ว น้องบอลลาวเอาแนวมากั้นไว้ เพราะว่าลาวย้านคนเหยียบลาวว่า ผักกูดเฮาก็เลิศพี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งผักกูดมาดามเนี่ย ผักกูด อัปเดตสวนผักกูดอีกก่อนนะ นี่กำลังสิขึ้น เห็นบ่ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่จ้ะ เอ้ยสวยแล้วว่าอยู่เฮือนแล้วบ่ขึ้นแล้วว่า นี่จ้ะ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ พุ้นน่ะงามเลยพี่น้อง เขียวเหงาเหงางามดีคักเนาะ เอ้ย ผักกูดมาดามงามแท้เด้เนี่ย ผักกูด เฮ้ย แต่เอื้อยสวยอันขุดไปขุดกับน้อง ให้น้องปลูกซะส่วนใหญ่ เอื้อยเอาไปบ่กี่ต้นดอกจ้ะ นี่ เดี๋ยวให้มันขยายหลายๆ ค่อย ปีหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวค่อยอันมาเก็บ ให้เอื้อยมาเก็บนำ ปีนี้ก็ว่าสิบ่เก็บจ้ะ <laughs> นี่ <laughs> เนี่ย อุ๊ย ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ผักกูดเฮาใหญ่แล้วพี่น้องจ๋า นี่ เจ้าเบิ่งติล่ะ ผักกูดเฮาเนาะ พุ้นน่ะ ขึ้นอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เลิศ เลิศ เลิศนะคะ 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 นี่ นี่จ้ะ โอ้ย เก็ต โอ้ย เอ้า บักหล้าบอกแม่นึกว่าลุง โอ้ย หนูฮู้บ่ว่ามันเปิดปิดจังใดน่ะ ลุงสอนยัง กำตรงนั้น นี่ มานี่แม่สิบอก ไหน นี่ กำตรงนี้ กำตรงนี้ แล้วก็อีกมือนึงมาหมุนตรงนี้ หมุนมาฝั่งนี้ถ้าจะปิดอ่ะ หมุนแน่นๆ หมุนเที่ยเดียว เออ นั่นน่ะ แล้วก็เวลาสิเปิดก็หมุนกลับไปทางนั้น แค่นั้นละลูก โอ้ย ตกใจเบิด <laughs> เนี่ย น้องผักกูดมาดามใหญ่งามละเด้อ ต้องอัปเดตกันบ่อยๆ <laughs> ความงามของเราเนี่ย เนี่ย อุ้ย มีความสุขหลาย อัปเดต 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 ไปเบิ่งผู้บ่าวล้างรถต่อเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เด็กล้างรถ ม่วนบ่ลูก โอ้ ม่วนพุ่นน่ะ เออ โอ้ย รถแม่จ๋าใหม่เอี่ยมเลยบัดนี้ บ่ต้องไปเสียเงินล้างยากพี่น้อง ถ้าฮู้จักวิธีล้างเองเนี่ยมันเลิศ เพราะว่าเวลาเราไปล้างในเครื่องเขาเจ้า มันสิอันนี้เด้อ มันสิเฮ็ดให้รถเราเป็นฮอย มันอิหยังนี่ลูกหล่า มันอะไรน่ะ อ๋อ อันฮอยน้ำ แม่นึกว่าฮอยขีดข่วน ตกใจเบิด เป็นจั่งใดคะ
Ja, den spiser mors mad, ja.
ลุงเพิ่นถามของพ่อเฮ็ดกับข้าวให้เธอบ่เพิ่นว่าเดี๋ยวแม่สิผัดอันดอกกระเทียมให้กินอีกลูกกินกับแกงส้มเนาะลูกเนาะ ไข่ดาวนำบ่ลูก โอเค ไปคลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมาฝากกันมาอัปเดตมารีวิวกิจกรรมในครอบครัวจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายครับลูกละ <laughs> ไปละจ้ารักนะจุ๊ๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ